สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ เดินทางมาเลยกบินทร์บุรีมาแล้วครับตอนนี้เนาะ ทักทายเพื่อนๆทุกๆคนนะครับทางช่อง YouTube อานนท์ลุ่มน้ำโขงครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผมตอนนี้ก็ เลยกบินทร์บุรีมาแล้วครับเลยกบินทร์บุรีมาแล้วเนาะเตรียมท่าจะขึ้นเขาแล้วครับเพื่อนๆทุกคน นะครับ เลยกบินมาแล้วนะครับผม ระยะทางจากกบินทร์บุรีไปถึงนครราชสีมาก็จะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโลนะพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิมีอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือมันขึ้นเขาลงเขาเนาะ อาจจะช้าหน่อยนะครับผมอาจจะช้าหน่อย ไปทางหนองคายก็อยู่อยู่ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาพุ่นละครับผม เดินทางประมาณสิบสองกิโลสิบสองชั่วโมงเนาะพี่น้องสิบสองชั่วโมง ประมาณนี้ครับค่อยไปเอาครับพี่น้อง แวะ เบิง วิวทิวทัศน์แถว ข้างข้างทางไปน้ำครับ <laughs> ครับตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ครับผมติดไฟแดงอยู่เลยกบินทร์บุรีออกมาน้อยหนึ่งครับ พี่น้องครับ ทักทายทุกๆคนนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะ อานนท์ลุ่มน้ำโขงบ่ได้ขับรถนะครับ มีโชเฟอร์ขับรถเนาะ ก็เลยถ่ายได้นะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับมีเมฆเป็นส่วนมากอยู่แต่ว่าเมฆ บ่แม่นเมฆฝนเนาะดูแล้วนะครับ ขอบคุณพี่น้องครับพ้อกันข้างหน้าครับผม ครับผม กะ ทักทายพี่น้องทาง YouTube นะครับเด้อ ครับ นั่งสบายสบายพี่น้อง <laughs> ข้างๆทางก็ ขี่รถค่อยๆไปครับบ่ได้ขี่เร็วเนาะครับเนาะ ขี่รถอยู่ประมาณห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบประมาณนี้เนาะครับบ่เกินนี้ ครับผมกำลังเตรียมตัวขึ้นเขาครับตอนนี้ ปักธงชัยไปปักธงชัยนะครับ นี่ ใกล้จะขึ้นเขาแล้วครับทุกๆคนนะครับ ตอนนี้กำลัง ขึ้นเขาครับผม เขา เขาเรียกว่าเขาวังน้ำเขียวใช่ไหมเขาวังน้ำเขียวนะครับ ตอนนี้ กำลังจะขึ้นครับ ครับพี่น้องตอนนี้กำลังจะขึ้นเขา ทับลานนะครับเนาะ เขาทับลานครับผม พอผ่านทับลานแล้วจังสิแม่น เขาวังน้ำเขียวนะครับพี่น้องเนาะ ครับผม สวยงามหมดพี่น้อง นี่ครับ นะครับ อยู่ทางหน้านะครับ ครับเพื่อนๆโอ้ยวิวสวยมากเลยครับข้างทาง นะครับ วิวสวยมากครับท่าน มี ภูเขาตั้งตระหง่านอยู่นั่นก็คือเขาทับลานนะครับเพื่อนๆทุกคน เขาทับลานครับ เดี๋ยวอนุมน้ำโขงจะ ถ่ายไปให้ดูนะครับแถวข้างทางเขาทับลานนะครับผมเจอกันข้างหน้าครับ ครับผมโอ้มีร้านข้างทางด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยครับผมเขาขายกล้วยไม้นะครับวิวสวยมากเลยครับ นะครับวิวสวยมากเลย ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ กำลังจะขึ้นเขาแล้วนะครับสองข้างทางเขียวขจีไปหมดเลยครับผม นู่น อันนี้เป็นเขตเขาใหญ่นะเพื่อนๆ เนาะเขตเขาใหญ่นะครับ แต่อยู่ในเขตของทับลานนะครับ ในเขตของทับลาน
ไป
โอ้ คนละขับ
สร้างไป
คนละขับสาย
สร้างไป
ครับผม วันดีคืนดีมีช้างเดินลงมาด้วยนะครับแถวๆนี้แต่เขาก็ทำ ทำ เขตไว้อยู่ มีเจ้าหน้าที่ คอยดูแลอยู่ครับผม สวยไหมครับ สองข้างทางเพื่อนๆทุกคน สองข้างทางสวยมากเลย ครับ ตอนนี้สะดวกสบายเหมือน ยี่สิบปีก่อนนะครับเพื่อนๆยี่สิบปีก่อนเนี่ยมันเป็นทางสวนเลนกันเนาะ ตอนนี้ ก็คือเป็นขนาน ถนนคู่ขนานกันไปเนาะครับ ปลอดภัยกว่ากันเยอะครับเพื่อนๆเขาจะทำ เขตกันไว้ไม่ให้สัตว์ลงมานะครับเนี่ยเนี่ยครับผมที่เป็น กำแพง นะครับ เขาจะทำกันไม่ให้สัตว์ เข้ามานะครับ เพื่อป้องกันภัยอันตรายจาก สัตว์จะมาชนกับรถนะครับเนาะ สวยงามไหมครับเพื่อนๆสองข้างทางเลยครับ สองข้างทางเลย เขียวขจีไปด้วยต้นไม้ หน้าฝนนี้มันจะวิวสวยเพื่อนๆหน้าฝนนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งนี่มันก็จะ ไม่เห็นใบไม้สวยงามแบบนี้เนาะ วิวทิวทัศน์ก็จะไม่สวยงามนะครับ เก็บภาพวิดีโอสวยๆไปให้เพื่อนๆเราได้ดูกำลังจะเข้าอุโมงค์แล้วครับเพื่อนๆอ่ากำลังจะเข้าอุโมงค์แล้วนะครับ ทะลุอุโมงค์นี้ไปก็จะเป็นวังน้ำเขียวนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เข้าแล้วเข้าอุโมงค์แล้วครับท่าน เนี่ยครับผมโอ้โห มืดตึ๊บเลยเพื่อนๆ สวยไหมครับ เหมือนกลางคืนเลยเนาะ คือที่เขาทำแบบนี้ก็เพราะว่ากันไม่ให้สัตว์ ให้สัตว์เขาเดินได้เนาะให้สัตว์เขาข้ามไปข้ามมาหากันได้นะครับ จะเป็นซองขยักนะครับเพื่อนๆ นะครับทะลุมาแล้วนะครับ ทะลุแล้วนะครับผม เพื่อนๆเพื่อนๆวัวกระทิงวัวกระทิงเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างทางเนี่ยตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆดูดิ โอ้โห สวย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  เนี่ยครับ เนี่ยโอ้โหตัวใหญ่มากเลยเพื่อนดูดิ โอ้โห ครับผม โอ้โหวัวกระทิงวัวกระทิง เออ โอเคครับผม โอ้เพื่อนๆดูสิ ตัวใหญ่มากครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆจะเก็บบรรยากาศสวยๆส่งไปให้เพื่อนๆเราได้ดูกันเนาะ สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ